คุณผู้ชมครับมิถุนายนเรายังอยู่ในช่วงของเดือนสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเมื่อวานนี้ในรายการตรงประเด็นเองเราได้พยายามที่จะสื่อสารถึงสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นในภาวะเอลนีโญหรือว่าสถานการณ์ภัยแล้งที่เราจะต้องเผชิญแล้วก็เผชิญอย่างหนักหน่วงเลยนะฮะในปีนี้แน่นอนว่าเราก็ยังพอมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนนั้นกลับมาให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งถือว่าเป็นต้นทางของการแก้ปัญหาความแปรปรวนทางสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะครับชวนคุณผู้ชมมาดูข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับว่าปัจจุบันนั้นประเทศไทยเรานั้นมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศกันเท่าไหร่นะครับข้อมูลเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นพบว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึงประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านตันนะครับแต่ว่าเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่จะช่วยดูดซับก๊าซเหล่านี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ป่าชายเลนหรือว่ากลไกอื่นๆนั้นอยู่เพียงแค่ แปดสิบหก ล้านตันเท่านั้นครับนั่นทำให้เรามีก๊าซเรือนกระจกเหลืออยู่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านตันนะครับนั่นก็ยิ่งเป็นปัญหานะครับว่าเอ๊ะเราจะสามารถที่จะมาร่วมมือกันในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือว่าพื้นที่ในการดูดซับก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะสามารถเพิ่มให้เป็นได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันนะครับซึ่งนั่นทำให้เราเห็นนะครับว่าแนวทางของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนั้นค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมากนะครับแล้วก็จนถึงเวลานี้แนวทางจะคืบหน้าไปแค่ไหนแล้วคงต้องชวนคุยเรื่องนี้กับน้องพรีนพิชยาพรโพสง่านะครับที่ติดตามในเรื่องของพื้นที่สีเขียวมาอย่างต่อเนื่องเลยเวลานี้สถานการณ์การความพยายามเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
โห ต้องเรียกว่าคืบหน้าอย่างมากนะคะ เพราะว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมและปัญหาโลกรวนต่างๆเนี่ยตอนนี้น่าจะเข้าไปอยู่ในประเด็นในใจของหลายๆคนที่เราเห็นความพยายามหลายคนหันมาใช้รถ อี วีหลายคนนะคะก็พยายามทำให้การอุปโภคบริโภคของตัวเองนั้นกรีนมากขึ้นทำยังไงให้ขยะน้อยลงอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งค่ะในภาคของผู้บริโภคที่เราได้เห็นความคืบหน้าเนาะแต่ก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมหรือว่าหน่วยงานต่างๆค่ะมีความพยายามอย่างยิ่งนะคะในการที่จะทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซเรือนกระจกนั้นน้อยลงค่ะนะคะเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าเกี่ยวข้องกับทั้งระบบนิเวศแล้วมันก็จะวนกลับมาถึงความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของพวกเรานี่แหละค่ะสำหรับพื้นที่สีเขียวนั้นอย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสามารถนำมาคำนวณเรื่องของการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในเมื่อการปล่อยนั้น
ครับ ครับ ช่วยโลกมากขึ้น
เป็นเรื่องสมมุติการปล่อยเนี่ยเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะคุณผู้ชม การลดการปล่อยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่ากระทบถึงเรื่องสินค้าการบริการต่างๆ เราก็เลยคิดว่าโอกาสของพื้นที่สีเขียวเนี่ยแหละค่ะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยลดหรือว่าดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนมานะคะ พื้นที่สีเขียวอาจจะมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีต้นไม้หนาแน่น มีชีวภาพมากมายค่ะ หรือว่าพื้นที่สีเขียวธรรมชาติ พื้นที่เกษตรกรรมก็ใช่นะคะ พื้นที่สวนสาธารณะเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนันทนาการทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเป็นพื้นที่ในอาคารพื้นที่สวนหย่อม เหล่านี้นะคะก็เรียกว่าสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ทั้งสิ่งแวดล้อม หรือถ้าจะเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้แล้วด้วยเนี่ยก็เกิดประโยชน์ในอีกระดับหนึ่งเป็นคูณสองกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาคประชาสังคมนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากทมก็ผลักดันให้หน่วยงานรัฐอย่างกทมนะคะ ตั้งนโยบายสวน สิบห้า นาทีขึ้นมาค่ะ เป็นสวนที่ตั้งใจอยากจะให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นในเมืองนะคะ กระจายอยู่ทั่วเมืองเลย เข้าถึงได้ในระยะ แปดร้อย เมตรค่ะ อาจจะไม่ต้องมีขนาดใหญ่มากนะคะ แต่ขอให้เข้าถึงได้ง่ายๆ ทุกคนใครก็ไปสวนได้นั่นเองค่ะ ผ่านไปหนึ่งปีนะคะ ตอนนี้การบริหารกทมโดยผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้เปิดสวน สิบห้า นาทีขึ้นใหม่เพิ่มแล้วอีก สามสิบ แห่งค่ะ โดยตั้งเป้าปีนี้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย สี่สิบ แห่งนะคะ แล้วก็คาดว่าหากทำได้สำเร็จตามเป้าภายใน สี่ ปีของการดำรงตำแหน่งนั้น กทมก็จะมีสวน สิบห้า นาทีเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย แห่งเลยทีเดียวค่ะ การทำงานเรื่องนี้ยังต้องอาศัยความร่วมมือกับภาคประชาสังคมอย่างกลุ่ม วี พาร์ค แล้วก็ Big Tree นะคะ ในนามของคณะกรรมการขับเคลื่อนด้านการเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยค่ะ วันนี้เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปดูหนึ่งโมเดลนะคะที่น่าสนใจอยู่ในกรุงเทพค่ะนะแถวแถวทองหล่อนะคะ เอกมัย คุณผู้ชมเดิมทีอาจจะไปกินข้าวร้านอาหารแถวนั้นได้นะคะ แต่วันนี้จะพาไปดูพื้นที่สีเขียวที่น้อยคนค่ะ ที่จะเข้าไปถึงแม้ว่าจริงๆเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ชื่อว่าสวนคลองเป้งค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นทางนะ เชื่อมต่อระหว่างถนนเอกมัยซอยห้าแล้วก็ทองหล่อซอยสิบค่ะ เป็นแบบพื้นที่แอบซ่อนอ่ะแอบซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเดินผ่านเพื่อไปยังคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ออฟฟิศเซ็นเตอร์ community mall หน่วยงานภาครัฐ อย่างสถานีตำรวจก็อยู่แถวนั้นด้วยค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนแออัดมาอยู่ค่ะ ก่อนที่จะรื้อย้ายออกไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นพื้นที่รกร้าง หลังจากนั้นสำนักงานเขตก็เลยเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ค่ะ พัฒนาให้เป็นสวน สิบห้า นาที แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มสถาปนิกวีพาร์คด้วย ช่วยมาทำกระบวนการออกแบบอย่างมีส่วนร่วมแล้วก็ติดตั้งนิทรรศการจำลองค่ะทำให้ฟื้นคืนชีวิตชีวาของพื้นที่รกร้าง แล้วเราก็ได้เห็นโอกาสอย่างมากในการพัฒนาต่อยอดอีกหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ คุณรุ่งโรจน์เป็นยังไง นี่คือภาพบรรยากาศนะที่เห็นเป็นแบบเหมือนม่านเหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือ exhibition ที่อาสาสมัครเขาได้แบบไป
ครับ ไว้ทำอะไรฮะ
ไปไปไปตกแต่งเอาไว้ค่ะ
ครับ
เดิมเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเลยคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทางเปลี่ยวหรือเปล่าไม่กล้าเข้าไป
อ่า
แต่พอมีนิทรรศการแบบเนี้ย
สวนเสร็จหรือยังใช้งานได้หรือยัง ต้องตกแต่งให้เห็นนิดนึง
อืม ค่ะนิทรรศการแบบนี้ก็เป็นการชวนคนเข้าไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ อ๋อ ไม่มีแล้วแต่ว่าสวนยังสามารถเข้าไปใช้งานได้
เพราะว่า ถูกต้องส่วน สิบห้า นาทีเนี่ยยังอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อว่าจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มขึ้นในย่านนี้ แต่ใครไปใครมาก็สามารถเข้าไปถึงได้ค่ะ
ครับ ครับ แน่นอนว่าเราเราเห็นสวนนะฮะ
นอก
เห็นสนามหญ้า เห็นกิจกรรมต่างๆที่เข้าไปจัดเนี่ยฮะ ทีเนี้ยถ้าเรากำลังจะย้อนกลับมาพูดถึงในเรื่องของการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แน่นอนว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากเลย
อืม
ทีเนี้ยการดูแลหรือแม้กระทั่งการจะปลูกต้นไม้ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้มีวิธีมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าต้นไม้เนี่ยพื้นที่สีเขียวเนี่ยสำคัญแต่ว่าต้นไม้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะยิ่งต้นไม้ใหญ่มากเท่าไหร่โอกาสนั้นก็ยิ่งมีมากขึ้นค่ะทำให้เราต้องมาขับเคลื่อนเรื่องของวิชาศาสตร์รุกขกรนะคะเพื่อที่จะทำให้มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลต้นไม้อย่างถูกวิธีให้ต้นไม้ใหญ่นั้นสวยงามแล้วก็แข็งแรงค่ะอยู่คู่กับเมืองของเราไปอย่างยาวนานเลยนะคะตอนนี้นอกจากเรื่องของการปลูกเนี่ยเรื่องการดูแลก็สำคัญไม่น้อยเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะกทมเองก็ได้ทำงานร่วมกับกลุ่ม Big Tree ค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่า ThaiPBS เองก็เป็นหนึ่งในโหนดสำคัญนะคะในการเปิดอบรมด้วยนะคะเขาพยายามจะทำให้มีรุกขกรค่ะเพิ่มขึ้นในทุกเขตนะคะอย่างน้อยหนึ่งคนจะได้ช่วยกันดูแลพื้นที่ในเขตของตัวเองนะคะอบรมกันไปแล้วหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะวันนี้เองเราอาจจะได้เห็นว่ากทมเองก็มีถนนสวยนะคะต้นไม้สวยงามคู่กับถนนสะอาดแบบนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของการที่จะผลักดันกันต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามประชาชนอย่างเราๆถ้ามีใจในการรักต้นไม้แล้วก็อยากจะร่วมดูแลจะทำอย่างไรคุณผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Green Dot ได้ค่ะ Green Dot นี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่จัดทำขึ้นโดยคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งน้องเนี่ยเคยเป็นหนึ่งคนที่เดินไปตามถนนแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจเลยกับการตัดต้นไม้นะคะที่โอดสงสารต้นไม้หัวกุดนะคะเขาก็เลยพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาค่ะในแอปเนี่ยจะชวนให้ผู้ใช้งานนะคะได้สังเกตต้นไม้จะมีข้อคำถามต่างๆนะคะอย่างเช่นว่าใบต้นไม้เป็นอย่างไรสีเป็นอย่างไรลำต้นมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมระบบรากเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันค่ะแล้วก็มีการถ่ายรูปด้วยนะคะซึ่งสามารถที่จะคำนวณได้ว่าต้นไม้ต้นนั้นที่คุณผู้ชมหรือว่าผู้ใช้บริการเห็นเนี่ยสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่าไหร่และท้ายที่สุดนะคะฐานข้อมูลนี้ก็จะถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เขาประเมินเรื่องของสุขภาพแล้วก็การตัดแต่งหากว่าต้นไม้ต้นนั้นรู้สึกว่า สุขภาพไม่แข็งแรงเลย มีความเสี่ยงจะโค่นล้มจะได้เข้ามาดูแลได้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่ก็เป็นความอัปเดตคืบหน้าค่ะ ที่ประชาชนอย่างเราๆก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาต้นไม้ของเมืองได้นะคะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงสวน สิบห้า นาทีย้ำอีกทีละกัน มันคือสวนที่เข้าถึงได้ง่ายภายในระยะไม่เกิน แปดร้อย เมตรนะคะ ก็ไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนอกเหนือจากความพยายามของกรุงเทพมหานครที่ได้เห็นผ่านคลองเป้งไปแล้วเนี่ยหน่วยงานอื่นๆก็เช่นกันค่ะ ร่วมขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนนะคะ